สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่า มื้อนี้พาพี่น้องลงทงลงทา บู๊ยพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติ <laughs> น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลหลาก โอ้ย คู่มือผมก็ไปตั้งแต่หน้าเฮียนน้อยบ่ได้มาหน้านี่จักเทีย ผมเพิ่งมาหน้านี่ มาเบิ่งทางนี่ก็นะบ่ได้มาหลายมื้อแล้วผมว่า เบิ่งเบิ่งอันเขาให้นี่ น้ำท่วมเขาให้นี่เขาเขาล่มลงแล้วน้ำท่วม ให้นี่มันเป็นให้ลุ่มให้หนอง ให้เลิกกว่าหมู่ น้ำล้นถนนเลยพี่น้อง โอ้ย น้ำล้นถนนเลย เฮ้เฮ้เฮ้ น้ำจังไหนคืออุดมสมบูรณ์คักแท้ บู๊ยน้ำไหลครับพี่น้องทางนี้ น้ำล้นถนนเลย คุณน้ำล้นถนนปลาแล่นยาวๆอยู่ เบิ้งเบิ้งกระท่อมพ่อเฒ่า <laughs> น้ำท่วม น้ำสิท่วมกระท่อมพ่อเฒ่า คักแน่ดีพี่น้องน้ำ มื้อนี้ล่องมาหน้าทงล่องเบิ้งบ่ได้มาโดนแล้วมีแต่พ่อเฒ่ามา ผมเลยมาเบิ่งมื้อนี้มาเยี่ยมชมมื้อกันนั้นเป็นจังไดอู้ยพี่น้องเบิ่งน้ำ น้ำสิท่วมกระท่อม บ่แพ้โนอื่นเด้ครับฝนปีนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำแหม มาเบิ่งเขางามกันนะพี่น้องบ่ได้มาโดนแล้วโอ้เขามันออกแล้วตัวนี้ เขาออกห่วงแล้ว บู๊ย เขาก็งามอยู่พี่น้อง โอ้ยห่วงเขาไหมตาอ่อนซ่อน เบิ่งความสวยงาม ห่วงเขาออกไม่งามอีหลีพี่น้อง คุณ
ล้นชีพล้นแดนเลยนะ
เบิ่งความสวยงามของธรรมชาติ เขาออกสิเบิดแล้วนี่ ชาวนาก็สดชื่นไปตามๆกันละพี่น้องช่วงนี้ โอ้ยสะอ่อนห่วงเขา น้ำท่วมคนแท้เลยพี่น้อง ลมพัดทิวไผ่ ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลม บ้านนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตมใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่ขึ้นอยู่ใกล้เถียงหัวปลวกต้นแดง บ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพง พี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นใจ ลมพัดนาข้าว ใบข้าวเขียวเอลูไปมา กระจับจอกแหนผักตบชวา ปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่ เจ้าทุยลุยยา เหยียบเขียดเขียดน้อยกบเขียดตกใจ ปาด ปาดน้ำหมองนี่คือคักคือแน่แถบาดนี่ บู๊ย โถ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  เบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้องอื้อจันซ่อนแต่บาดนี่บ่ได้มาโดนเลย โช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  เสียงปลาพุดจบหน้าปากลอบใจ เขาเสียงน้ำไหล ตามร่องคะนา ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าหลายดอก คล้ายเป็นรางบอกว่ารักเราจะเฉา โรยรา อกพี่กลัดน้อง ก็เพราะน้อง จากนา ฝนพรังพรมพืชพันธัญญา คล้ายหยดน้ำตาหนุ่มทุ่ง ลมฝนโชยราง กลางพรรษา ฟ้าก้องดังไกล แม่ยอดกระถินทิ้งคาดทิ้งไทย ไม่ย้อนมากินน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องส่งข่าว ว่าเจ้าไปจ้าไปแจ่มอยู่กรุง ปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุง หนุ่มทุ่งแฟนเลือน สะเทือนใจ ลมพัดทิวไผ่ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลม บ้านนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตมใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่ ขึ้นอยู่ใกล้เถียงหัวปลวกต้นแดง บ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพง พี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นใจ ลมพัดนาข้าว ใบข้าวเขียวเอลูไปมา กระจับจอกแหนผักตบชวา ปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่ เจ้าทุยลุยยาเหยียบเขียดเขียดน้อยกบเขียดตกใจ เสียงปลาผุดจอบหน้าปากลอบใส เคล้าเสียงน้ำไหลตามร่องคะนา ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าหลายดอก คล้ายเป็นรางบอกว่ารักเราจะเฉาโรยรา อกพี่กลัดน้องก็เพราะน้องจากนา ฝนพรังพรมพืชพันธัญญา คล้ายหยดน้ำตา หนุ่มทุ่ง ลมฝนโชยราง กลางพรรษาฟ้ากล้องดังไกล เมื่อยอดกระถินทิ้งคราดทิ้งไทย ไม่ย้อนมากินน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องส่งข่าว ว่าเจ้าไปจ้าไปแจ่มอยู่กรุง ปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุง หนุ่มทุ่งแฟนเลือน สะเทือนใจ สามสี่ห้าหกเจ็ด ติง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  งามอีหลีพี่น้องวิว ทางหุ่นฝ่ายอึมครึมอยู่หุ่น จักหน่อยก็ตกมาอีกแล้ว วิวงามอีหลี วิวทงไฮ่ทงนานี่อู้ยงามเหนือคำบรรยาย